วันนี้พาพี่ๆมาพบกับ Toyota Fortuner สองจุดแปด วี Sigma โฟร์ นะคะ ท็อปสุดในรุ่นแล้วถ้าไม่นับรวม ที อาร์ บี นะ สเปคนี้นะคะ เทียบกับราคาแล้วก็คุณภาพที่ได้ไปเนี่ยสูงหายจากป้ายแดงไปถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น เลยนะพี่ๆ ใครมองหาอยู่นะคะ ตัวนี้มีมาเสิร์ฟให้แล้วสำหรับตัว สองจุดแปด วี ขับ สี่ Sigma โฟร์ นะ รายละเอียดตัวรถมีมาให้แล้วนะคะ มองหาความคุ้มค่าที่ได้สเปคเทียบจากป้ายแดงแต่ราคาหายไปเยอะบอกเลย คันนี้โดนใจแน่นอนค่ะ สภาพภายในกริบๆและรายละเอียดตัวรถเต็มๆ มีมาฝากให้แล้วพี่ๆท่านใดสนใจ ดูให้จบคลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับมิกกี้เพชรยนต์อีกเช่นเคยเนาะแล้วก็มิกกี้เอารถสวยๆ มาฝากให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วค่ะสำหรับใครที่กำลังมีแผนจะหารถรุ่นนี้สเปคนี้อยู่ หรือว่ากำลังหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ บอกเลยว่ารถที่เพชรยนต์ทุกคันเราเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่ามีการรับประกันเรื่องโครงสร้างทุกคันเลยนะคะ มีการตรวจนะเช็คสภาพตัวรถเนี่ยจากเจ้าหน้าที่ตรวจรถนะคะ ชั้นนำเลยไม่ว่าจะจากชิคจาก Good Inspection นะคะ หรือว่าจะเป็นจากทั้งบริษัทเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่นเนาะมาตรวจรถให้นะ ใครมองหารุ่นนี้สเปคนี้อยู่มาเลยค่ะพี่ๆ Fortuner สองจุดแปด วี ตัวขับ สี่ Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบแปด นะคะ มาให้ชมกันแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยท็อปสุดในรุ่นเลย แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ในตอนที่เป็นมือหนึ่งปี สองพันสิบแปด และณขณะนี้ก็เป็นตัว rare ที่หาตัวจับยากเช่นเดียวกันนะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ประหยัดไปเลย เจ็ดแสนห้าหมื่น บาททันทีเลยค่ะ เพียงพี่ๆมาหามิกกี้นะ เอาไปเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปลายๆนะคะ ตีเป็นเลขกลมๆ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นโมเดล minor change นะพี่ๆ ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันไปเยอะนะ จากตัวโมเดลปี สองพันสิบห้า มีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปทวนสเปคกันสักครู่หนึ่งและพี่ๆค่ะ ใครสนใจเบอร์ขึ้นให้ด้านล่างแล้วนะ สเปคนี้มีมาไม่เยอะนะคะสำหรับตัวนี้พี่ๆ ไปดูรายละเอียดกันเลย เริ่มจากตัวด้านหน้าเนี่ยที่ปรับเปลี่ยนไปในโมเดล minor change ไฟตัดหมอกของเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตกแต่งวัสดุความสวยงามเป็นโครเมียมครอบให้ไฟเนี่ยเป็น bi-beam แอล อี ดี หรือว่าปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินั่นเอง แล้วดูโคมไฟเขาใสกริบมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกลายงามไม่มีคราบเหลืองเลย ไฟ daytime มีให้นะ เป็นไฟ แอล อี ดี และไฟเลี้ยวในโคมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสามเส้นแบบนี้แทบจะไม่มีรอยหินดีดสะเก็ดหินเลยนะ สภาพสวยมาก และที่สำคัญวิ่งใช้งานไปน้อยมากนะคะ เฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งไม่ถึง สองหมื่น โลพี่ๆ ถือว่าน้อยกว่าในเกณฑ์ที่อยู่ในรถเกรด เอ ไปค่อนข้างพอสมควรเลยนะ แแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์ขนาดนี้แล้วสภาพในตัวรถ พี่ๆเห็นแล้วพี่ๆจะว้าวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปชม ตอนนี้เราชม body ด้านนอกตัวรถให้เห็นกันชัดๆก่อนเนาะเนี่ยไปดูกันต่อนะคะ ในรอยต่อกันชน ตัวนี้ สังเกตดูนะคะ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มเลยสนิทชิดกันมากนะพี่ๆไม่มีรอยแตกรอยหัก แล้วก็ล้อแม็กของเขาเนี่ยเป็นล้ออลอย หก รูขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วสี two-tone นะคะ รัดมาด้วยยางปี สองพันยี่สิบสอง เลย สภาพยางก็ดอกยางยังเหลือๆลึกๆอยู่ โช้คด้านในเนี่ยไม่มีแตกไม่มีหักตัวซับโช้คสภาพสมบูรณ์นะพี่ๆ แล้วก็ช่วงล่างของเขาได้ดิสเบรกไป สี่ ล้อแล้ว ด้านหน้าเป็น MacPherson strut กันโคลงนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยได้เป็นตัวจากปกติมันจะเป็น drum ใช่ไหมก่อน Minor Change ตอนนี้เขาเป็นดิสเบรกสี่ล้อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างได้ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี รมดำภายในตัว ดูดีมากยิ่งขึ้นนะ เวลาปรับองศาการเลี้ยวหรือว่าใช้งานนะคะ แล้วก็กระจกของเขาไม่ค่อยหลอกตานะพี่ๆค่อนข้างจะเป๊ะนะคะ แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมเลยทั้ง สี่ บาน เส้นสารตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรไปมากจากตัวก่อน Minor Change แต่เขาเนี่ยเป็นรุ่นที่ดูโมเดลแล้วรู้สึกว่าคลาสสิกมากๆเลยนะในตัว Fortuner รถครอบครัวรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่ขายดีตลอดกาลเลยพี่ๆ ป้ายทะเบียนได้ไปตามนี้เลยนะ ด้านหลังเนี่ยติดสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้เรียบร้อย ด้านบนมีเสารับสัญญาณแบบ shark fin และตัวด้านล่างแต่งไฟทับทิมนะคะ พวกยางอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยก็มีให้หมดแล้วนะ อ่า มาดูกัน โลโก้โครเมียมอยู่ครบนะคะ ไฟด้านหลังเป็น แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะพี่ๆ กล้องถอยมีให้นะคะ มุมมองก็ไม่หลอกตา ใช้งานได้จริงและก็ประตูท้ายของเขาได้มาเป็นระบบเปิดไฟฟ้า นี่เลย ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตนะพี่ๆ อันนี้ก็คือสภาพสมบูรณ์ และถ้าลองดูโครงสร้างกันใกล้ๆนะคะ นี่เลย เห็นเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ครบนะ หัวน็อตถ้าซูม close up เข้าไปใกล้ๆ กลมๆ คมๆ แบบนี้ไม่มีการขยับน็อตเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมติดกล้องบันทึกภาพด้านหลังให้แล้วเรียบร้อย อย่างที่บอกไปรถทุกคันของเรานะคะ มีการรับประกันโครงสร้างให้ สองร้อย กว่ารายการพี่ๆ ออกใบเซอร์รับประกันตัวรถให้นะคะ ใครสนใจเนี่ยบอกเลยว่าราคาที่หายจากป้ายแดงไป เจ็ดแสนห้าหมื่น แต่ว่าความคุ้มค่ายังอยู่ครบนะคะ ด้วยออปชันทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบเขาใช้งานได้ครบเลยนะ แล้วก็แชสซีด้านล่างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอแน่นอน อาจจะเห็นไม่ชัดนะ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากเห็นชัดกว่านี้ และอยากลองมาสัมผัส ดูรถตัวจริงนะคะ นัดหมายล่วงหน้ากับมิกกี้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะ ติดต่อมิกกี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะเนี่ยสภาพภายในพี่ๆแผงประตูของเขาเนี่ยจะบุมาเป็นวัสดุหนังนะ เกรดเดียวกันกับที่ใช้ทำเบาะด้านในเลย จะเป็นแค่ในรุ่นตัวท็อปเท่านั้นที่ได้เบาะส้มสีชามัวแบบนี้นะคะ สภาพเบาะก็กริบอย่างที่พี่ๆเห็นเลย เบาะเดิมออกห้างป้ายแดงเลยนะ ไม่ได้มีการหุ้มเบาะมาใหม่นะคะ สีสเปคตัวท็อปเขาจะมีแบบนี้เท่านั้นนะพี่ๆได้ไปเลยนะคะ สภาพสวยมาก เบาะเนี่ยดูดีทั้งหน้ากลางหลังครบแอร์ใช้งานได้เต็มระบบรอบคัน มีไฟให้มีการปรับพัดลมได้นะ แล้วก็ไม่มีรอยเจิม รอยคราบพวกอ่าเปื้อนสกปรกอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยมีช่องเก็บของให้มีที่เกี่ยวของให้นะสองตำแหน่งเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟให้ โครงสร้างมาดูกันอีกสักนิดนะ นี่เลยตามซอกตามหลืบอย่างที่บอกนะคะมิกกี้กล้ารับประกันให้ได้หารถสวยๆคุณภาพดีๆ เกรด เอ เลยเนี่ย บอกเลยว่าเพชรยนต์เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ที่เราส่งมอบเสิร์ฟรถสวยๆให้ไม่ต่ำกว่าเดือนละร้อยห้าสิบคันนะพี่ๆนะคะ ขนาดนี้แล้วนะจ๊ะ มาที่นี่ลูกค้าเก่าซื้อซ้ำเยอะมาก ใครสนใจอยากได้รถดีจริง แล้วก็ไม่ทิ้งไม่ขว้างหลังการขายที่นี่ให้พี่ได้ครบตอบโจทย์แน่นอนค่ะเนี่ย เบาะคู่หน้าเขาก็จะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ จากตัวเดิมที่จะเป็นปรับมือเนาะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งาน อย่างเช่นปุ่ม Push Start มีให้ Cruise Control มีให้นะคะพวงมาลัยสภาพสวยมากๆเลย ตัว Cruise Control มีแล้วเนาะ แล้วตัว สองจุดแปด วี นะคะ มีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วย หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันดู ตอนนี้เนี่ยอยากให้พี่ๆดูนะคะ คอนโซลโดยรวมด้านหน้า ไม่มีรอยแบบว่าเกี่ยวหรือว่า คราบสกปรกรอยแตกรอยหักเลยนะ ครอบเกียร์แทบจะไม่มีรอยเลย อันนี้เนี่ยเป็นลายไม้กราฟิกนะคะ โหมดการขับขี่ปรับได้และเป็นเกียร์ แบบโอ้โห ขั้นบันไดเนาะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดแปด นะคะกำลังแรงม้าเขาก็ส่งได้ดีมากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกเลขไมล์นะคะ วิ่งเฉลี่ยใช้งานไป ไม่ถึง สองหมื่น กิโลต่อปี เลขไมล์โดยรวมของเขาเนี่ยสิริรวมอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น สี่พัน โลนะคะพี่ๆนี่เลย ตามหน้าเรือนไมล์เลยนะคะ แล้วก็รถเนี่ยประวัติศูนย์นี่เลย แท็กการใช้งานจากศูนย์โดยตรง เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะคะ ยังมีให้อยู่ครบนะ รอบใช้งานการถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่ เขามีบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยรถของเราเช็คที่มาที่ไปได้ประวัติศูนย์ชัดเจน แล้วตัวเนี้ยมี เอส ดี card อยู่ภายในตัวนะ แล้วก็เครื่องเสียงเป็น Dolby Audio นะคะพี่ๆ นี่เลยทัชสกรีนได้ลื่นไหลและเขามีการเชื่อมต่อได้ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ iPod นะคะ หรือว่าโทรศัพท์นะ นี่ แอปพลิเคชันเยอะมากเลยนะคะ Telemessaging อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ Mirror Link มีให้ครบเลย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจรถมือสองคุณภาพนะคะ ติดต่อมิกกี้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย มุมมองกล้องถอยด้านหลังก็กว้างพอสมควรเนาะ ประมาณนี้นะคะ แอร์ก็ปรับเป็นออโต้ทุกอย่างเนี่ยมันครบครันอยู่แล้ว กล่อง cool box ไว้แช่เครื่องดื่มเย็นๆ ตรงนี้ก็มีให้นะนี่ อ่า เดือนละ หมื่นห้าพัน ไปปลายๆหรือตีเป็นเลขกลมๆนะคะ ฟรีดาวน์อยู่ที่ หมื่นหกพัน บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆชอบสนใจ หรือกำลังมองหารถสเปคนี้รุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าของมีมาไม่เยอะนะ แล้วรถที่นี่ไปไวมากๆเลยนะคะพี่ๆ ใครสนใจเนี่ยไม่อยากให้พลาดเนาะ รถดีๆ มาเสิร์ฟให้พี่ๆ ถึงหน้าบ้านหน้าจอกันแล้วนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้หมดทั่วประเทศเลย อยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ เราวิ่งไปหาให้ได้ทุกที่ ถ้าพี่ๆ ท่านใดสนใจ ติดต่อมิกกี้ได้เลยมิกกี้มีรูปตั้งแต่ตอนเข้าใหม่นะคะ แล้วก็เป็นรูปนิ่งภาพรอบคันหรือรายละเอียดสเปค และเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เนาะติดต่อได้โดยตรงเบอร์ด้านล่างได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ผ่อนฟรีดาวน์ตีเป็นเลขกลมๆเดือนละ หมื่นหกพัน บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจเนี่ยเรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้และแน่นอนไม่ได้รถเปล่ากลับบ้านไปนะคะถ้าซื้อกับมิกกี้นะ ยังไงถ้าพี่ๆสนใจรถครอบครัวคุณภาพมิกกี้เพชรยนต์อยู่ตรงนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ครั้งหน้าจะเอาคันไหนมาฝากให้พี่ๆได้รับชมอีก ติดต่อมาโดยตรงได้เลยนะคะ หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้ หรือคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่าอยากดูรถรุ่นไหนสเปคไหนนะคะ เดี๋ยวมิกกี้เอามาเสิร์ฟให้หน้าจอถึงบ้านเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราไปกันก่อนนะคะพี่ๆจ๋ารีวิวให้มีให้ดูเนี่ยเยอะแน่ๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ